สวัสดีพี่น้อง สวัสดีผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL มื้อนี้มีโอกาสได้มาทางลำห้วยหลวง สิมาลองเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ เพราะว่าบ่ได้ไปนำฝาย บ่ได้ไปนำประตูน้ำ บ่ได้ไปทางไกล อยู่แถวๆ บ้านพี่น้อง อยู่เลาะๆ นี่ล่ะ เขื่อนห้วยหลวงทางบ้านหมออำเภอเพ็ญ ท่ากกเหมาน้อยเขาเอิ้น สิมาลองเบิ่งว่าสิมีปลาบ่ สิได้จักตัวมื้อนี้ พี่น้องถ้าคอยติดตามชม เพราะว่ามื้อนี้แม่บ้านเพิ่นหลกกล้า ยังบ่ทันได้ดำ มื้ออื่นจั่งสิได้ดำ ก็เลยว่าถือโอกาสมาหาส่องเบิ่งปลาทางห้วยหลวงกันนะ ซั่นดอกว่า หามันคือ คือบ่คือ พี่น้องก็สิได้ฮู้จักมื้อนี้ล่ะ เอาพี่น้องถ้าคอยติดตามชม มา เฮามาเริ่มกันเลยพี่น้อง บาดนี้ หลังจากวางคันเบ็ดเรียบร้อยแล้ว สิเป็นการถิ่มเหยื่อลงน้ำเลยบาดนี้ พี่น้องถ้าคอยติดตามชม เอ้า บ่ได้ บ่ได้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน มาขอ มาของแบบนี้ บ่แม่น ต้องโยนเอา เหยื่อลงน้ำไปแล้วพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม สิเป็นปลาหยังนั่นพี่น้อง ลุ้นซอยกัน พี่น้อง ลุ้นซอยกัน เอาพี่น้อง แม่นแล้วพี่น้อง เบิ่งเถอะเบิ่ง มันปลากดที่สิเป็นปลากระแยง ตอดแฮงพี่น้องมื้อนึงหั่น เป็นจั่งใดนั่น สิได้ใส่หม้อ ใส่แกง หรือสิใส่กะยัง หรือสิได้แต่ข้าวป่องเมือบ้าน พี่น้องถ้าคอยติดตามชม ลุ้นซอยยายจื้นนำลำห้วยหลวงพี่น้อง บ่ได้ไปอยู่ทางฝาย บ่ได้ไปอยู่ทางประตูน้ำ อยู่เลาะๆ บ้านนี่แหละพี่น้อง ลองหาเบิ่งนำห้วยเบิ่ง ห้วยหลวงเส้นนี้ยาวลงไปฮอดฝายตลิ่งชันพี่น้อง ล่วงออกไปฮอดพุ้นน่ะ บานประตูทางน้ำโขง ทางโพนพิสัยพุ้นล่ะพี่น้อง เอาลุ้นพี่น้องลุ้น เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สิเป็นหมู่หรือจ่า สิเป็นหยังนั่นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชม ตอดแล้วพี่น้อง ตอดทั้งสองคันเลย เอาคันใดเสียวก่อน สิเป็นปลาหยัง ตอดคอยจังซี่ สงสัยปลากะแยงพี่น้อง ปลากะแยงก็เอา ขอแต่ว่าให้ติดขึ้นมา คือเงียบละบาดเนี่ย วังหนึ่งหันคือตอดอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง ต้องลุ้นต้องรอ คนใจเย็นเด้จังสิเบ็ดได้ บ่แม่นคนสิใจฮ้อนเด้ คนใจฮ้อนนี่ โอ้ย ย่างหน้าย่างหลัง ตีหน้าตีหลัง เอา กำลังตอบ ตักแต๊กแต๊ก ตักตักแต๊กแต๊ก สิเป็นปลาหยังพี่น้อง ลุ้น พี่น้องลุ้น หมายนี่คันบ่เป็นท่า สงสัยสิได้ย้ายพี่น้อง สิไปอีกวังใหม่ นี่กำลังตอด เอา เอา ทั้งสองคันเลย คือสิบ่แม่นปลากดดอกพี่น้อง อาจสิเป็นปลากะแยง ตอดเล่นตอดหัว เดี๋ยวยายจื้นสิย้ายไปอีกวังหนึ่ง จั่งพบพ้อกันพี่น้อง รอเบิ่งอีกสักคราว คันบ่คือย้ายพี่น้อง นี่แหละจ้า พี่น้องมาพ้ออีกแล้วหมายหนึ่งตรงนี้ ยายจื้นมีหม่องลงบ่น้อ บาดนี้มีแต่เซียนเด้นี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นผู้ชายผู้หญิงเซียนเบ็ดเบิด คนหลังคันไม่ใช่คนคันหลังนะฮะ เป็นไงอาจารย์
โอ้ ท่านได้
ใส่เหยื่อหยังนี่
ทั้งสองครับ
เออ
สองสูตร
ทั้งเหม็นทั้งคาว เอา
ทั้งเหม็นทั้งคาวครับ
ว่าลงไป หม่องนี้ โอ้ เพิ่นบ่ลงสะดุ้งแม่นว่านี่
ครับผม
เออ ไข่เนี่ยตีลงหลุมเลย
ครับ
อ๋อ เทิงเหยื่อเดียน เหยื่ออีเกิ่ง เหยื่อตะเวน ว่ากันไป เดี๋ยวจักหน่อยยายจื้นสิลง สิฮู้จักว่าสิได้อีหยัง ถ้าคอยติดตามชมพี่น้อง นี่อีกหมายหนึ่งพี่น้อง หม่องนั่นได้ปลากะแยงตัวเดียว วันนี้ก็มาอีกมุมหนึ่งของลำห้วยหลวง หม่องนี้มาพ้อกับทีมงาน เพิ่นมาซิดอยู่ก่อนแล้ว ได้ปลากะแยงว่าซั่น เล่นเหยื่อไส้เดือน แต่ว่ามื้อนี้ยายจื้นบ่ได้เอาไส้เดือนมา เอาเหยื่อเหม็นมาว่าซั่นว่า เหยื่อนี่เอามาจากทางอุดร เซียน สปร. เซียน สปร. เพิ่นให้มาปุกหนึ่ง สิมาลองเบิ่งนำลำห้วยหลวง สิได้บ่ได้พี่น้อง ลุ้นพี่น้อง ลุ้นพี่น้อง ลุ้น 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 ตอดยอกยอกแงกแงก ปลาอีหยังพี่น้อง ถ้าลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น สงสัยสิแม่นปลาตะกั่ว
ปลาตะกั่ว
แต่ทรงสีหนักๆ หน่วงๆ มือจักหน่อยสิแม่นปลาหยัง
ปลาหางแดง
เออ เส้นหน้าเส้นหลังกะแยงอีหลีเด้อนี่ บ่แม่นกะแยงอีหลีเด้อ นั่น บ่ถืกปากพี่น้อง ถืกโพงแก้ม
ฟ้าว
เออ เอา ปลาหยังก็จะได้เอาตัวว่ามันติดเบ็ดขึ้นมา นั่น ขอชมต่อไป เอาติละพี่น้องจ้า รอแล้วรออีก 2 ชั่วโมง สามเหยื่อยังบ่ทันได้ลงไป ยังบ่ทันได้ขึ้นมาจักโตอยู่ สู้เหยื่อขี้กระเดือนบ่ได้พี่น้อง นั่น ดึงขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ปลากะแยง นั่นเห็นบ่ มีแต่โตแม่ไข่พี่น้อง เออ ตอดยอกๆ แงกๆ ก็สิแม่นกะแยงนะหั่นก็ได้ เอา ถ้าลุ้น พี่น้องบ่ได้ลุ้นปลากดก็ลุ้นปลากะแยงนี่แหละ เบิ่งซอยกันพี่น้อง พอได้แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เนี่ย เดี๋ยวได้สองตัวแล้ว
คันบ่ได้ไปซิดจั่งซั่นก็คือจั่งสิไข้นี่ล่ะ บ่ได้ไปซิดสองมื้อวังหนึ่งหั่น โอ้ย ปวดหัวมัวเก้า อารมณ์ก็บ่ดี กินข้าวก็บ่แซ่บ เยี่ยวออกไปเป็นน้ำ จักสิว่าจั่งใด อยากซิดเบ็ดหลาย ก็เลยขออนุญาตทางผู้ปกครองของลูก ทางผู้เป็นแม่นะ ผู้เป็นแม่ของลูก ก็เลยว่าขอไปซิดเบ็ดแหน่เด้อ ข้อยสิไข้ซั่นดอก ไปโลดพะนะ มาว่าสิได้ปลากด พี่น้อง ว่าสิลุ้นปลากด มีแต่ปลากะแยง กะแยงกะลุ้นตัวพี่น้องเนาะ เอา ถือว่าคลิปนี้ได้มาเบิ่งบรรยากาศกับคลองห้วยหลวง น้ำสายนี้ไหลลงไปตลิ่งชัน บ่แม่นอยู่กรุงเทพฯเด้อนี่ ตลิ่งชันสร้างค้อม ไหลลงไปพุ้นโพนพิสัย ออกห้วยหลวง โอ้ ออกห้วยโขง <laughs> เอา ติดแล้วล่ะ ติยอกๆ อยู่นี่ มาพี่น้องเบิ่งนำกัน สิเป็นปลากระแยงหรือปลาหยังนั่น คือสิเป็นปลาเป่าพี่น้อง <laughs> เบาๆ <laughs> เออ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันได้ตัวใหญ่อยู่ เออ ความเป็นจริงยังบ่ทันได้ตัวใหญ่เลย ลุ้นพี่น้องลุ้น <laughs> บอกแต่พี่น้องลุ้น บ่มีหยังพี่น้อง บ่มีหยัง คือเก่า คือเก่าเหมือนเดิม นั่น นี่ละ สร้างหลาย เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิดเวลาแล้วล่ะ ก็สิเบิดเวลาแล้ว เบิ่งแต่เขาเจ้าเอาปลากระแยงอยู่นี่ เหยื่อกับเพชฌฆาตใช่ได้เนี่ยมันธรรมดาได้มาจากพะเนียงมาได้เหยื่อนี่ นี่มันกินแต่อยู่พะเนียงวะ <laughs> ถ้าหลวงคือบ่กิน เอาลงไปอีก นี่ละของม่วนปลาอยู่นี่ละ
แล้วนึง จ้อยสมัน
เราจะเกิดใจ
<laughs> จ้อย
<laughs> ใจ บัดนี้ตัวบ่อ้วนจิบัดนี้
ทุกคนมาทำทีแล้ว
มันไปหาคนอ้วนแล้วปลาอ้วน เอาลงไปอีก มันต้องกินละมื้อนี้ เนี่ยปลาคักๆละ
รุ่น
ลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นต่อไป พุ่นเขี่ยไปนำทาง ผู้อยู่ใกล้นี่เหม็นแล้วบ่ได้มาซิดปลากดนำก็เหม็นได้เหงื่อติดหัว เปลี่ยนเหยื่อซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่ง นี่คือสิแม่นของนู่นเนาะ
มาแล้วมั้ง
เสียงออดๆจังสิของแท้แน่นอน นั่นแม่นอีหลี คันบ่ขาดก็สิยัง เอา
ยัง บ่มีขาด
พูดว่า พูดว่าอยู่ตัวนี้
บ่มีขาดจักเทื่อ แต่ว่าเบ็ดบ่ยังจักเทื่อ
มาอยู่ มาอยู่ อาจจะเป็นง่าไม้ เพราะว่าเดี๋ยวลงไปหลุมนั่นเคยเจออยู่
โอ้ย ปลาใหญ่บ่ถือ
โอ้ โกงของลุงพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ
เอาอยู่แต่ยามใด โอ้ย
โอ้ย ปลาจ่อย
ให้อยู่ดอก ผู้เพิ่นติดดูปลากระแยง
เฮ็ดเท่าใดล่ะ อยากได้น้ำ
โอ้
เออ งาไม้อีหลีพี่น้องเอ้ย
ปลา
ได้ฮอดปลาฮอดง่าไม้
เออ นี่ว่าปลางา เขาเอิ้นปลางา ปลากิ่ง ปลากิ่ง
ปลาแยงโพเลย
นี่ปลากระแยงงา
โอ้ นี่น้ำมันหยาบเด้อ ไม่ตายหมาดเนาะ เบิ่งไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องตัด บ่ต้องต่อ บ่ต้องเบรกก็แหละ คลิปนี้พิเศษคลิปนี้
เอาแม่ นำเถอะแม่
บ่แหละปล่อยมันเถอะ
โอ้อันน่ะเพิ่นได้ปลาเพิ่นเว้าได้เด้ <laughs> ตอดไปก็บ่ตก
จะน้อยก็บ่มากิน ไปอีกหม่องเก่าพุ่นละ พูนมันจะอยู่พูนปลากดนั่นน่ะ หม่องร่องกลางเลยแหละน่ะ รุ่นปลากระแยงงับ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 
เอาดีแค่ ป่าบ่อยู่กับเที่ย
เอาคักๆลวดปลากระแยงทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนเงียมาเปลี่ยนเงีย บ่ได้อยู่หรอก
ทั้งนี้สิรุ่นปลากด
เรียกก็กวน
มาไปเบิ่งพี่น้องตอดจะโดนแล้วเอาขึ้นมาเบิ่งสิเป็นปลาหยัง
มาอีกแล้วครับจอยแข้งแรงนะครับ
คือเบาใช่เนาะสิแม่น
เบิ่งว่า
บ่ถือดอก
เอ๊ะเหี่ยงปลากันเลย
<laughs> เริ่มจอยลงเห็นบ่ ปลาเริ่มจอยลงแล้ว บ่คือพี่น้อง
ว่านั่นละอ้วนว่ามันสร้าง
คือ มาตอดเสียเดียวเอาลงไปไหม บ่เป็นท่ากะ กลับคืนตัว ไปทำธุระ ไปก็ไปธุระเอ้าขาดบ่บัด <laughs> เด้อบ่เบิ่งข้างหลัง โคตรจะไปยังล่ะเชือกข้าวอยู่นี่ เงิน พ่อบัวมาปฏิบัติ
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไปเนี่ย
คือบ่หนีใส่ให้แน่
นี่มันถึงนี่
ของแล้ว ของเสียก ทำไม
<laughs>
อุปสรรค มีอยู่ทุกรอบด้านบ่ว่าสิเป็นทั้งหลังทั้งหน้า ทั้งหลังแม่นเสียกสะดุ้งทั้งหน้าแม่นเหอะ
ต้นขางมันขั้นอีกขั้นหนึ่งสิ
ทั้งข้างแม่นศัตรูกันแย่ง เนี่ย
นี่
มองหน้าบุญนี่แหละ
เดี๋ยว รักมาให้พี่แกงเลยนะอันนี้คือ ตั้งรถกำลังแกล้ง
ลากระแยง
มากระแรงบ่กันมีเสียงบ่ต้องคิดเด้อ โอ้
มาหลังแม่มาดิ
โอ้
เอาแม่
โอ้เอาเมีย
โอ้โหกินแล้วกินแล้ว
โอ้คนสิเอาได้
หมุนเร็วเร็ว ตัวแรกแหกมันให้หาแต้มตัวหนึง หมุนเร็ว
กระแยงพี่น้องกระแยง
เอาบาดนี่กระคอง
โอ้ย
โอ้ไข่อ่างลาง
นี่ละตัวนั่นละ
ให้หาแต้ม
ตัวนี้กว่าที่ว่าใหญ่ๆโป๊ด
เอาเงี้ยมานะ
ปวดเอาตัว
ตบหูมันก่อนให้มันสลบ ปากมือเด้อเลยให้เด้อ
ปวด ที่ไห้เนี่ย
อย่าว่าไม่บอก
คัดมา ไม่ไห้เมื่อเพื่อนเด้
ตบหูรัดกันโลด
ลูก
โอ้มาใช้เงี้ยทุกอย่างเลยเด้อ
โยนเห็นแล้ว
โอ้ แสดงว่าผมได้ตัวป่ะนี่ให้ผมโยนให้
โยนคุณโยนใส่มือซื้อโยนซื้อ
นี่อย่างว่าทวงเวลาผม เดี๋ยวนะไปพูดพี่เฮ็ดให้เด้อ นั่งปวดนั่ง
ถ้าเบิ่งต่อไปอีกพี่น้องสิได้ปลายังขึ้นมา เอาแม่ไปที่พี่น้องนี่ โอ้ยเบาแวงเหมือนนึงบ่ท่านซ้ำ
แม่นยังบาด
นั่งเฝ้ารถยังวะ
โอ้ คันแม่นกะแย่งกะแย่งไงได้องหนึ่งอ่ะเนาะ คันแม่นโกดกะโกดหน่อย ลักษณะปลายเบ็ดเป็นจังซี่ โอ้ยเอาไหมเอาไหมถือกินแล้วถือกินแล้วเดี๋ยวก็มา นี่เขาเอิ้นว่า
รุ่นพี่น้องรุ่น
ฟ้าว
เอานี่บาดนี่ไปแยง
เนี่ยตัวนี้จังบ่ฟ้าว
ลง ปลากระแยง
รุ่นนี้จะวางจะข้าวกัน มันบ่เป็นท่ากะเมื่อ รอให้น้ำไหลแห้งกว่านี้ซะก่อน เพราะว่าน้ำมันไหลคอย
โอ้ยยิบเหงือบค้างมาเนาะ
ปากมาพันเงียงมันอยู่ โอ้ย คนเขียน เงียเก่าหั่นตัว
เบิ่งปลายเบ็ด เบิ่งปลายเบ็ด ลักษณะนี้ต้องแม่นพญากะแยง มันโตใหญ่ ตอดแฮง หยบหยบ ลุ้นปลากดคือสิบ่คือดอกติพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งพบพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องขาคอยติดตามชม สิเป็นคลิปหาอยู่หากิน หรือว่าสิเป็นคลิปทำกับข้าวกับปลา สิเป็นคลิปอยู่บ้านอยู่ซอง เว้าจาพาที นำท่งนำท่า นำไฮ่นำนา ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL เอา ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี หายจากโควิด โพยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สาธุ โชคดี เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืม อย่าข้ามโฆษณา ขอบคุณ สวัสดีจ้า